วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นางสาวสุจิตา เยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมอบรม โครงการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี ผ่านระบบคอนเฟอเรนซ์ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มีความรู้ความเข้าใจ ทักษะและเจตคติที่ดี โดยมีนายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานเปิดการอบรม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุจิตา เยาวราช รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และนายอำเภอจังหวัดยโสธร ครั้งที่ สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร นายสุวัฒน์ เข็มเพชร เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ชั้น สาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุจิตา เยาวราช รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อย จังหวัดยโสธร ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพลตำรวจเอกสานิต ชัยสถิต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ศาลากลาง จังหวัดยโสธรหลังใหม่ชั้น สาม เวลา สิบห้านาฬิกา นางสาวสุจิตา เยาวราช รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดยโสธร ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสำรวย ชูยศ ป้องกันจังหวัดยโสธร เป็นประธานการประชุม เวลา สิบหกนาฬิกา นางสาวสุจิตา เยาวราช รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสุวัฒน์ เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธาน ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุจิตา เยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายอดิศักดิ์ ชาลี นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมพิธีรับมอบใบประกาศ ประเภทองค์กรดีเด่น การดำเนินงานเอดส์จังหวัดยโสธร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเข้าร่วมประชุมเยี่ยมเสริมพลังขับเคลื่อนกลไกคุ้มครองสิทธิและสนับสนุนกลไกการป้องกันควบคุมโรคเอดส์ ณ สำนักงานสำ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธร โดยมีนายแพทย์ยุทธา สุริยะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธร เป็นประธานเปิดการประชุม วันพุธที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุจิตา เยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร และเจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าร่วมการประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาระเพื่อทราบกรมมีคำสั่งที่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการจัดงานกาชาดกระทรวงแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิฑูรย์ ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร จัดประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สิบเอ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงาน ทั้งนี้มีนางสาวสุจิตา เยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร เป็นประธานการประชุม และเจ้าหน้าที่ได้เข้าร่วมประชุมพร้อมเพรียงกันเพื่อติดตามผลการเบิกจ่าย สรุปผลการเบิกจ่ายประจำเดือนให้เป็นไปตามแผนที่กรมกำหนด วันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวสุจิตา เยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นางสาวรมิยา สักละ นักวิชาการแรงงาน ปฏิบัติงานให้บริการณศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงาน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ และเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่นายจ้าง ลูกจ้าง และประชาชนที่อยู่ห่างไกลตัวจังหวัดได้เข้าถึงบริการ วันศุกร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ให้คำปรึกษาลูกจ้างบริษัทเอกชนจำนวน สี่ ราย กรณีบริษัทเลิกจ้าง โดยเจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงสิทธิลูกจ้างพึงได้รับ และขั้นตอนการดำเนินงาน เพื่อให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายต่อไป เวลา สิบสี่นาฬิกา นางสาวสุจิตา เยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร และว่าที่ร้อยตรีหญิงปวีณา วัฒโน นักวิชาการแรงงาน พนักงานตรวจแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจแรงงาน ตรวจความปลอดภัยในการทำงาน จำนวนหนึ่งแห่ง ในพื้นที่จังหวัดยโสธร ซึ่งได้มีหนังสือเชิญพบนายจ้างให้มาให้ข้อเท็จจริง และยื่นเอกสารเพิ่มเติม ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร เพื่อดำเนินการตามพรบคุ้มครองแรงงาน พศสองห้าสี่หนึ่ง ในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป